ต้มแซ่บเครื่องในเนื้อจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆ จ้า ซดฮ้อนๆ เครื่องในเนื้อรวมนะจ๊ะ พี่น้องท่านใดบ่กินเนื้อก็ต้มแซ่บหมูก็แซ่บคือกันจ้ะ กินกับข้าวเจ้าจ้า โรยผักชีลงไป หอมๆ ผัดวุ้นเส้นเหลือกัน เอามากินนำ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้อง กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่จ้า สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ สภาพอากาศแดดออก อึมครึมมาหลายมื้อให้แดดออกจักเทื่อนี่ก็ กินข้าวเช้านำกันค่ะพี่น้อง ทุกๆ ท่านค่ะ ซดน้ำมันร้อน อันนี้เฮ็ดเป็นต้มส้มนะจ๊ะ เครื่องในเนื้อนี่เฮาตุ๋นใส่หม้อแรงดันเปื่อยดีดีนี่ เอ็นเหลืองนี่ เปื่อยดีขนาด หยำง่าย ตุ๋นเปื่อยๆ ก็ค่อยบ่ติดแข้ว จั่งอันนี้ขอบกระดูก คันตุ๋นเปื่อยๆ นี่หยำบ่ขาด หยำยาก มื้อนี้เฮ็ดเป็นต้มส้ม บ่ใส่บีงัว ออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ จักหน่อย แตกบดอีกแล้ว ไปเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะกินต่อจ้ะ แวะมาทักทายส่ำนี้แหละค่ะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่เนาะค่ะ แวะไปเฮ็ดเวียกต่อพี่น้อง รีดผ้ารีดแพรเต็มมาหยัง คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้เฮานะคะ ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่ค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ